กินเลยค่ะ
เอาสิคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรากินขนมจีนน้ำยาป่า ใส่ตีนไก่กับลูกชิ้นนะคะ นี่
ลูกชิ้นซื้อที่ไหนมา
ลูกชิ้นปลา
ตลาด
กับ
มากะปิออฟไม่ไม่
ตีนไก่นะคะตตลาดเสรีไทยค่ะ
เออ อร่อยเจ้าตลาดเสรีไทย
เออผู้หญิงขายอ่ะ
ของไอ อารุณีอ่ะ
เออ
แล้วก็ครั้งแรกนะคะที่ทำแต่ว่า
ราดให้แม่เลยได้ไหมนะฮะ
ตำไม่ละเอียดนะ
อ่ะราดให้แม่เลย
เพราะว่ามันเห็นคนที่เขาตำละเอียดเราก็ตำไม่ละเอียด
แต่งตัวอยู่หรือเปล่า
นี่ก็โทรศัพท์ก็เป็นไง
นี่นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้อร่อยมากหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปลาร้าแล้วก็ครั้งแรกด้วย
ชิมก่อน
ลองทำลองชิม เป็นยังไงคะ เอาน้ำปลาไหมคะ
โอ้แซ่บนะ
ถ้าใส่ปลาร้าก็แซ่บนะ อันนี้ก็มีผัก
ต้องมีกระถินหน่อยนะนี่เพื่อนมีมาพอดี
ผักเยอะมากเลยค่ะ
ถึงแล้วนะ
กระถินริมรั้ว ถั่วฝักยาว แล้วก็มีถั่วงอก ชะอมกระถิน นี่ตอแต ตอแตก็คือกระถิน แต่บ้านเราเรียกตอแตค่ะ ใบแมงลัก เป็นไงคะคุณแม่ เดี๋ยวแกโทรกลับมาละแกซักผ้า
อร่อยอ่ะ
โอ้ยกินอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเอาไปให้พี่เป้ด้วยนะ
ใช่
อืมได้ได้ขอบคุณมาก
เยอะมากเลยนี่เพราะว่าทำเผื่อ
แม่คงอยากกินอย่างนี้นะ
ใช่
เบ้ไม่กินไม่กินปลาร้า
ไม่ใส่เลยค่ะ
ไม่ใส่เลย
ไม่ใส่ปลาร้าเพราะหนูก็ไม่ค่อย
ฉันก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อยถนัดปลาร้า
นอกจากส้มตำกิน
อืม
แต่ถ้ามาใส่เนี้ยเขาก็ไม่ใส่
แต่ถ้าต้มตำกิน แบบเนี้ย กะไม่ถูกกลัวเค็ม เพราะว่าเราไม่กินเค็มไง นี่ขนมจีนไม่ต้องไปซื้อนะหนูซื้อมาเผื่อแล้ว
ครับ
อืมอร่อยมาก
ทานเลย เยอะๆนะคะ
อืมค่อยๆอืมเอออยากกินอย่างเงี้ยนะกูนะ
กระชายอ่อนมาก
อืม
อยู่ดีก็ได้กินแล้วก็นึกอยากขึ้นมา
ที่
เดี๋ยวครั้งที่สองต้องแซ่บกว่านี้
แค่นี้นะพอแล้วเผ็ดมากก็ไม่อร่อย
พี่กรุงหัวเราะแม่ไม่กินเผ็ดแต่เรากินเผ็ดไง
แม่ไม่กิน อืม
เออเผ็ดมากไม่อร่อย
แต่เผ็ดแต่มันต้องอร่อยไง
โอ้ยไม่น่าซื้อเลยอย่างเงี้ยนะมันขมว่ะเพิ่งรู้
อะไรอ่ะ
ก็หนูจะบอกแม่ว่า ผักผักกาดผักหินป่ะเขาต้องกินกับลาบ
อืม
กินกับขนมจีนไม่เข้ากัน
เท้าเปื่อยมาก
เท้าเปื่อยเพราะว่า
เออ
แม่ชอบไง และพี่กรุงก็ชอบตีนเปื่อยแต่หนูชอบแบบกรุบกรุบอันนี้มะม่วงเบานะคะ
เออ
พี่กรุงเดี๋ยวแบ่งไปกรอบมาก
พี่สาวที่เอามา
มะม่วงเบาอ่ะ
แค่ปอก
มากินเออเหมือนกันเลย
ต้องยำ
อืม
หนูจะยำอยู่
โอเคมากเลยนะเนี่ย
อร่อยไหมคะ
รสชาติอะต้องค่อยๆกินอร่อยจริงแม่บอกแล้วว่าพี่
อืม
หนูก็
โบไม่ต้องเอาเข้มมากเวลากินขนมจีนเนี่ยรสชาติมันจะพอดี
หนูก็เพิ่งรู้ว่า
ถ้าพี่โบเอาจัดมากเวลากินขนมจีนมันจะเผ็ดแล้วมันไม่อร่อย
อืม หนูใส่น้ำใส่ปลากระป๋องไปสามกระป๋องตอนแรกจะใส่ปลาทูแม่บอกว่ามันจะคาว
อืม
ไม่เอา
ก็เลยบอกไม่ใส่ก็เลยใส่ปลากระป๋องไปอย่างเดียว ก็เลยแบบ เนี่ยหนูผักชีลาวคุณแม่ก็ก็ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ชอบ
ถ้าไม่อยากให้มันกินเหม็น
ตะไคร้อะ ที่หนูตำอะมันไม่ละเอียด เพราะมันเยอะเกินไงเยอะจนแบบว่าครกไม่พอ
อืม
เนี่ยมันจะขมนิดนึงอ่ะ อืมนะ
ก็แล้วแต่คนจะชอบค่ะ มีมะระด้วยนะคะ
เออมะละเหรอ
ค่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างมัน ลืมใส่ถาดใหญ่ไงก็เลยใส่ถาดนี้
อยู่ตรงไหนวะ
น่าจะอยู่ฝั่งเดียวกับชะอม
โอ้ยถั่วพลูก็หาไม่เจอนี่
ถั่วพูก็มีลืมบอก
นี่ผมชอบ
ใช่
กะหล่ำปลีนี่ก็ชอบแต่เธอหั่นหนาไปหน่อย
กะหล่ำปี ใช่ต้องต้องหั่นบางๆไง
อืม
แต่เราอาศัยแบบนึกว่าพี่กรุงมาแล้วไงก็เลยแบบว่ารีบ
อืม อืม
เท้าเปื่อยไหม
เปื่อย
อร่อยอร่อย
กินเยอะๆนะ
ชอบ
ไม่ใส่ผงชูรสเนี่ยมันเลยเป็นอย่างนี้แหละนะคะแค่นี้พอแล้ว
ใส่ค่ะ <laughs> ใส่ผงชูค่ะ
อ๋อเหรอแม่รู้ว่าไม่ใส่
ใส่ใส่ป้าชู
เยอะไหม
ก็พอกำลัง
แต่แม่ไม่ชอบเยอะนะ
อืม
อืมอือหือ
อ่อนนะ
อร่อยอะกระชายอะ
กระชายกระชายค่ะ
อร่อยจริง
ตำไปด้วยตำไปเยอะเลย แล้วก็ที่เหลือก็ต้มลงไปอีก มีลูกโดดเอาไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
นี่คนนี้ชอบนะคะ
นึกถึงป้าพากับไอ้หญิงเลยอ่ะเวลาเราทำอะไรอร่อยอย่างเงี้ย
นะ คิดถึงยายพากับพี่หญิง ไม่เคยทำเลยนะ ครั้งแรกที่ทำหนูเห็นเขาทำแล้วเราอยากอยาก
นึกถึงป้าพากับไอ้หญิงเลย
แล้วพออยากแล้วเราก็แบบทำเองซื้อตีนมา ซื้ออะไรมา
อยากกินซุปเปอร์นะเท้าไก่อย่างเงี้ยเนาะมันจะได้เข้มข้นหน่อย
ลมแรงมาก
อืมลูกชิ้นก็ใช้ได้นะพี่โบไม่น่าเกลียด
อ่ะรสนี่ไหม
ใช่
พี่ผู้หญิงอะ
เจ้า ขายเต้าหู้ขายอะไรอย่างเงี้ยไง
ที่ขายน้ำกะทิขายอะไรด้วยอะขายทุกอย่างมีอยู่เจ้าเดียวแหละที่หนูซื้อประจำเขาตั้งแต่เขาอยู่แฮปปี้แลนด์แล้ว
ตรงข้ามกันอะ ขายเต้าหู้ขายนู่นขายนี่อ่ะ
อืมแต่เต้าหู้ขาย
เขาอยู่ตลาดเก่าอ่ะ ตลาดกลางเก่าอ่ะ
ตอนแรกหนูอาจจะซื้อเส้นโอบะ โซบะอะไรนั่นนะมาผัดด้วยนะ
เขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ดิ
ญาติเขาถ้าเกิดร้านเดียวกันนะในนั้นมันจะมีร้านลูกชิ้นสามร้านนะ
อืม
แต่ที่หนูซื้อ
ร้านสุดท้ายใกล้กับร้านผักอ่ะ
มีอยู่ร้านเดียวนะ
ตรงข้ามร้านคันกะทิอ่ะ
อืม
ร้านเขาเป็นร้านคั้นกะทิสด
ใกล้กันอ่ะ ติดกันแต่คนละเจ้ากัน
อืม กะทิสดกับร้านนี้ก็ของเขาสองร้าน
เรื่องเหรอ
ค่ะ จะมีผู้หญิงสวยๆขายคนนึงแล้วก็มีลูก
กับลูกเขาอ่ะ
แต่หนูถามเขาบอกว่าหยุดวันนี้ พี่เขาหยุด
เขาจะมีผักกาดดองด้วยเจ้าเนี้ย
ผักกาดดองเขาก็อร่อยกะว่าจะมาตุ๋นกับปีกไก่ยังไม่ได้ทำเลยเมนู อืมอร่อยจริงค่ะคุณแม่ทาน เติมอีกไหมคะ
เติมเลยคะเดี๋ยวก่อน
เรากินแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆนะคะ
ก็คนละเข่งเลยกับพี่ปูไม่ไหวไม่น่าไหว
ตอนแรกถามแม่ เราทำอะไรกินกันดีนะขนมจีนแบบนี้แม่ชอบไหมแม่บอกว่าก็ได้
ซื้อผักมาผิด
ก็หนูบอกแล้ว
ผม
มันไม่เข้ากันเลย เติมไหมคะ
เติมใจเย็นตะไคร้อะไม่น่าเป็นแบบนี้นะวันหลังจะทำอย่างนี้
ใช่หนูไม่ใส่ไปแล้วตะไคร้อ่ะตำแล้วมันไม่ละเอียด
ตำไม่ได้
มันใหญ่ไปใช่ไหม
มันไม่
เราเคี้ยวไม่ได้อะ
ใช่มันไม่ละเอียดอ่ะ
เดี๋ยวไปใส่
ไปดูใน YouTube แต่เขาก็แบบบางเจ้าเขาก็ใส่บางเจ้าเขาก็ไม่ใส่ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
มันจะใส่ดับคาวแต่เราไม่ได้คาวอะไรไงปลากระป๋องจะไปเอาอะไรมาคาว เดี๋ยวพี่โบเอาน้ำหน่อยนะ
อะไรคะ
ตักน้ำยาข้นๆอ่ะ ข้างล่างอ่ะ เนื้อปลากระป๋องอ่ะอันนี้ ขอให้พี่กุ้งช่วยรับผิดชอบ
นี่ มาค่ะ
โอ้ยอร่อยมาก
มาดิมาตำไม่เละเองแหละ
ปลาข้นๆกับตีนไก่มาแล้วค่ะ เอาน้ำยาได้ไหมอย่าเอาเครื่องมันมารำคาญที่เกียจเคลียร์ออก อืม
เคี้ยว
เคี้ยวไม่ได้ โอเค
อ่ะ คลิปนี้ก็ขอให้คุณแม่ทานยาวๆไปนะคะ ฝากกดไลค์
ค่ะ
กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อด
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ ไม่มีมือแล้วค่ะ เลอะไปหมด